สวัสดีครับ ผมตู้กิจชานัทจันเชื้อวนิชจากร้านเวิร์นจากกาฬสินธุ์ครับผม ผมชอบ paramotor แต่เด็กแล้วครับ
ไม่ไม่มืดไม่เลิกไม่มืดไม่เลิก
อืมเนาะ
เพราะมาก็มืดแล้ว
อ่าแต่งร่มค่ะ มองร่มด้วยนะคะ มองร่มด้วย แต่งให้ตรงๆ
ขวานิดนึง เออตรงแล้วเดี๋ยวตัดเครื่องนะ เอาให้ตรงเอาให้ตรง
กลัว กลัวจะจะขาดเลย เหมือน เหมือนอยู่ท้องฟ้าครับ
อืม
ไม่เหมือน เหมือนอยู่ในความฝันครับผม
แล้วพอขึ้นไปข้างบนสวยไหมคะ
สวยมากครับแต่
เออแล้ว
สติต้องอยู่กับร่มนะผมดูไม่ ไม่กล้าดู
ใช่ไหม
ดูแต่ สุดยอดครับสุดยอดครับขอบคุณหน่อยมากเลยครับ ครับ
เป็นไงเป็นไง
ครูดีครับครับ
ยินดีด้วยยินดีด้วยครับสวัสดีครับ เฮ้ยสุดยอดครับ
ไม่มีเวลาให้ตื่นเต้นเลย
มันเป็นเวลาที่ยอดเยี่ยมมากใช่ไหม
อืม
ครับ กลัวกลัวมากเลย
นั่นบิน ยังกลัวอยู่ไหมตอนนี้
ยัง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 กลัวอยู่ครับ
ยังกลัวอยู่เนาะ ไฟแรกเนาะครับเนาะ
ตอนนี้ท้องฟ้าเป็นของน้องตู้ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ออกมาจากรถครับออกมา อืมเห็นไหมเราฝึกสองวันเอง สามล้อก็ฝึกวันเดียว แจ่มเลยเห็นไหม <laughs> ไม่ต้องเหนื่อยด้วย น้องตู้ครับน้องตู้กาฬสินธุ์ รหัสหกสี่ศูนย์แปด
เปิดไฟเป็น ที่เรียบร้อย
first flight ไปเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ ไม่เป็นที่คาดฝันว่าจะขึ้นได้ ฝึกสามล้อวันเดียว เก่งมากครับ โอเคหกสี่ศูนย์แปดน้องตู้กาฬสินธุ์ครับ ขอให้บินปลอดภัยทุกไฟบิน ขอให้มีความสุขกับการบินสมกับความตั้งใจที่เราใฝ่ฝันอยากบินร่มบินพารามอเตอร์นะครับ โอเค สุดยอดมากน้องเก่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 งขอให้ปลอดภัยทุกไฟบินครับผม
อ
เอ้า
ืม
เอาไปเลยไปเลย
น้องตู้ ดีใจด้วยนะ ขอให้บินปลอดภัยแล้วก็บินให้สนุกทุกไฟล์บินนะคะ น้องตู้ โอเค
เออ ยอดสุดยอดตื่นเต้นหายได้ยัง
ยังครับยังยังยังกลัวยังไม่หายสั่นเลย
วันนี้เราเอาแค่นี้ก่อนนะครับ
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเก็บไฟครับ แต่ว่าก็ต้องฝึกไปด้วยแล้วก็พอได้แล้วก็ค่อยขึ้นใหม่
ครับ
วันนี้ฝึกกันมาทั้งวันเนาะ
ครับ
วันสุดท้ายก็ บินได้จนได้นะครับไม่เกินความสามารถนะครับเก่งมากครับน้องครับ
ทำได้แล้วครับ <laughs> ท้องฟ้าเป็นของเรา
โอเค วันนี้นะครับมาที่บ้านท่านประธานเราก็จะมารดน้ำ อวยพรให้บินปลอดภัยนะครับเดี๋ยวจะเริ่มด้วยที่ท่านประธานครับผมเชิญครับ
อ้าว บินดีๆเด้อปลอดภัยปลอดภัย
อืมหดหัวรถ
อ้าวอาจารย์
ครับผมทำนี่ป่ะ
แบบนี้ละ
อืมอ่า
ว่าโดนหลายสิขังปวดวะ
บินดีๆ ปลอดภัยปลอดภัยคือกันแล้วล่ะ บ่เป็นหยังจักเทื่อบัดนี้
ปลอดภัยตัว
อันนี้ถอนแขวแล้วก็มีแห้งโอ้ยจะมีแห้งครับ
อืม
บ่ประสิทธิ์ถอนแขวให้
อืมสบายไป
อืม
ก็ประสบความสำเร็จแล้วนะครับเหนื่อยมาหลายวัน ถึงวันนี้ได้บินได้ก็ต่อไปก็ขอให้บินอย่างปลอดภัย และก็อย่าประมาทเด้อ
เจียงแน่กับโค้งๆคือจังพูดถือกล้องเด้อ
<laughs> ก็ขอให้บินอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็ปลอดภัยทุกไฟบินนะครับน้องตู้โชคดีน้องโชคดี ครับ พี่ตู้เป็นคนที่ตั้งใจมากนะครับก็ขอให้
ถ่ายแท้อาจารย์กักนะอาจารย์กัก
บินสนุกสมความตั้งใจที่ฝึกนะครับ
ก็ ขอแสดงความดีใจกับน้องตู้ด้วยนะครับ นักบินใหม่ ขอให้บินด้วย มีความสุขสนุกสนาน มีความสุขตลอดครับ ปลอดภัยตลอดไปครับผม ขอแสดงความยินดีด้วยครับโชคดีครับ
เศร้าไงเจ็ดสิบห้าปีมันจะเศร้า
อาจารย์ครับ ตามสไตล์คนละ
หมวกบ่มีหมวกบ่มีฟาดโทรศัพท์ก็ได้
โอเคครับผม นี่นะครับพี่ตู้ครับแหมนะครับขอให้บินปลอดภัยบินสนุกนะครับ บินให้ฟิน แล้วก็อยู่ยงคงกระพันครับบินยังไงก็ไม่ตก บินยังไงก็ให้สนุกครับ อันนี้คือความจริงนะครับไม่ใช่ความฝันนะครับโอเคนะครับขอยินดีด้วยครับฝันที่เป็นจริงเรียบร้อยครับ
จะเจอบ่อย พายุจะเจอบ่อย
ขอให้บินปลอดภัยตลอดทุกไฟนะครับ แล้วก็มีความสุขทุกไฟบิน
มาอาจารย์กักออกอาจารย์ครับอาจารย์กักระบอก
ปลอดภัยทุกไฟบินนะครับ ช่วยศิษย์น้องให้ได้บินไวๆนะครับ
เก่งก็แบบพี่ๆครับผม
แม่ยานางแม่ยานาง
แม่ยานางขอให้บินปลอดภัยทุกไฟบินแล้วก็สนุกกับการบินนะคะน้องตู้ดีใจด้วยค่ะ
โอเคครับ
มันสุดยอดมากเลยครับ
บินได้แล้วครับ
ทุกป่า
ถามถามเนี่ยตั้งฝ่าห้องไว้ยัง
รักพ่อรักแม่ครับ รักครอบครัวที่สุดเลยครับ
ทำไมแกไม่อยากมาปะ
กลัวโควิดครับ
อ๋อ
กลัวชวนมาได้มานี่มามากินปลาเลี้ยงหน้าอะไรกลัวโควิดกลัวโควิด